ถึงเวลารวมพลังส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจทัพช้างศึกในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบรองชนะเลิศนัด 2 วันนี้นะคะทีมชาติไทยเปิดบ้านพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์เวลา 20 นาฬิกาณสนามราชมังคลากีฬาสถาน หลังจากนัดแรกที่เราไปเยือนฟิลิปปินส์ทีมชาติฟิลิปปินส์ชนะเราไป 2-1 ถึงแม้ว่านัดแรกนะคะเราจะแพ้ฟิลิปปินส์ไป 1-2 แต่ออก็เชื่อมั่นนะคะว่าวันนี้น้องๆจะทำได้ดีและทำเต็มที่วันนี้นะคะเรามาร่วมส่งกำลังใจให้น้องๆกันเกมยังไม่จบนะคะเรายังมีเกมของนัดนี้รออยู่ขอให้น้องๆทำให้เต็มที่ไม่มีอะไรง่ายสำหรับฟุตบอลอาเซียนเรื่องแพ้ชนะนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับฟุตบอลจุดที่เราเสียฟรีคิกท้ายเกมต้องกลับมาศึกษาและปรับปรุงผมต้องขอโทษด้วยสำหรับผลการแข่งขันในเกมนี้มาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยกล่าวไว้นะคะมาดูสถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติฟิลิปปินส์ทีมชาติไทยเอาชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ไป 1 นัดเมื่อวันที่ 27 ที่ผ่านมานะคะและวันนี้นะคะทีมชาติไทยต้องการชัยชนะเหนือผู้มาเยือนอย่างฟิลิปปินส์ด้วยผลต่างอย่างน้อย 2 ประตูเพื่อผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปลุ้นแชมป์อาเซียนสมัยที่ 8 หลังบุกไปพ่ายมาก่อนนัดแรกด้วยสกอร์ 2-1 และทีมที่รอชิงแชมป์อยู่ก็คือทีมชาติเวียดนามนะคะผลการแข่งขันเมื่อวานนี้ที่ทีมเวียดนามและทีมสิงคโปร์เจอกันก็เป็นทีมเวียดนามที่เอาชนะมาได้สกอร์รวมอยู่ที่ 5-1 นะคะก็เป็นทีมเวียดนามที่เข้าไปนั่งรอชิงแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 แต่อเชื่อมั่นว่าวันนี้นะคะทีมชาติไทยเล่นในบ้านของเราสนามของเราและจะมีบรรยากาศกองเชียร์ที่เป็นกองเชียร์ของประเทศเราตอนนี้นะคะแฟนบอลก็ได้ทยอยเข้าไปซื้อบัตรเข้าชมอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เปิดจำหน่ายบัตรบริเวณหน้าสนามขอฝากเสียงเชียร์ไปกับเพื่อนๆที่เข้าไปเชียร์ที่สนามด้วยนะคะส่วนออยู่ที่บ้านก็จะเชียร์น้องๆส่งกำลังใจส่งพลังให้น้องๆทางการถ่ายทอดสดเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไม่สะดวกไปซื้อบัตรที่หน้าสนามนะคะทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็ยังซื้อได้นะคะเพื่อนๆก็ต้องลองเข้าไปดูนะคะว่ายังมีตั๋วยังเหลืออยู่ไหมนะคะมาลองฟังคำสัมภาษณ์นะคะของอิชิอิแม่ทัพใหญ่ทีมชาติไทยยอมรับว่าเสียดายที่พลาดคว้าผลการแข่งขันที่ดีในแมตช์ก่อนหน้าแต่ได้เผยว่าแก้ไขข้อผิดพลาดพร้อมวางแผนจัดผู้เล่นรับมือฟิลิปปินส์ไว้แล้วเกมแรกผมเสียดายที่ผลการแข่งขันคือแพ้กลับมาเราต้องแก้ไขในเรื่องของการเสียประตูส่วนสิ่งที่เราทำได้ดีแล้วจะพยายามทำให้ดีขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆและยังเชื่อมั่นว่าแข้งทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ดีกว่านี้แน่นอนแม้ทีมเยือนจะได้เปรียบในเรื่องของสกอร์ก็ตามนักเตะของเรามีหัวจิตหัวใจที่เกินร้อยมีทัศนคติเชิงบวกและพร้อมจะหักด่านนี้เพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศให้ได้อยู่แล้วขอพลังจากแฟนๆมาร่วมกำลังใจให้กับนักเตะของเราสู้ไปด้วยกันค่ะเราจะเชียร์น้องๆไปด้วยกันนะคะเย็นนี้อย่าลืมนะคะ 2 ทุ่มค่ะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี AIS Play YouTube BG Sport Facebook นกพลัสและ True Sport 2 ช่อง 667 ค่ะ